เมื่อเพื่อนๆพากันอวดคะแนนสอบ
นี่นายดูคะแนนสอบยังดูคะแนนสอบหรือยัง
ฮะยังอ่ะเขาเปิดให้ดูที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหัวหน้าห้องจะแจกให้อ่ะนายได้หรือยัง
นี่คะแนนสอบของนาย เอาไปดูนะ
อู้โอ้โห คะแนนนี่ไม่แย่นะเนี่ยตั้ง29คะแนนเต็ม40
โอ้นายได้เยอะนะเนี่ยทำไมนายเก่งจัง
แฮ่ๆไม่ขนาดนั้นหรอกแล้วนายได้เท่าไหร่อ่ะ
ฉันทำไม่ค่อยได้อ่ะเพราะไม่อ่านหนังสือมาก็นะ38อ่ะ
ฮะนี่ทำไม่ค่อยได้หรอแล้วของเธอล่ะ
ฮะ ฉันเหรอ ครั้งนี้มันยากเกินไป ก็เลยได้แค่39อ่ะ
นี่คือทำไม่ได้ของพวกนายเหรอ แล้วฉันจะเหลืออะไรอ่ะ